สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Bawchannel นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในหน้าเว็บของ MTT Sport นะครับเป็นเว็บ poker ออนไลน์นะครับผมเป็นการแข่งขัน poker ออนไลน์นะทุกคน ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากลองเล่นสายฟรีก็สามารถที่จะเข้ามาลองเล่นกันก่อนได้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครนะครับผมเจ้าตัว MTT Sport นะครับทุกคนครับ การสมัครมันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับในส่วนของ Google นะครับแล้วก็ Apple นะครับผมแล้วก็ MetaMask นะครับเดี๋ยวผมจะลองสมัครผ่าน MetaMask กันนะครับมาดูกันเลย เอาแป๊บนะครับตัวนี้น่าจะไม่มี MetaMask นะครับผมขอหาตัว ที่มีก่อนนะครับ สักครู่โอเคตัวนี้มีนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสมัครผ่าน MetaMask กันนะครับ นี่ครับเลือกเป็น MetaMask นะครับผม เจ้าตัว MTT เนี่ย มันเป็นเจ้าตัว เว็บแข่งขัน poker นะครับที่อยู่ใน chain ของ Ethereum นะครับทุกคนเป็น เจ้าตัว คล้ายๆ NFT cryptocurrency นั่นแหละทุกคนที่เราเล่นกันนะครับเกม NFT เนาะแต่ว่าการซื้อขายเหรียญของเขาตอนนี้ก็อยู่ที่ 1 MTT ก็คือ 10 บาทแต่อันนี้มันจะเป็นรูปแบบของการแข่งขัน poker นะครับเป็นการ สมัครเข้าไปแข่งขันเพื่อที่จะเล่นแล้วก็ ติดอันดับ ที่เขาตั้งไว้ว่า1ใน200 1ใน50ก็จะเป็นได้เอินเป็นตัวเหรียญ MTT กลับมานะครับเจ้าตัวหน้าเว็บนี้นะครับ <coughs> ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนสมัครผ่าน MetaMask นะครับน่าจะง่ายที่สุดและ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่า MetaMask มันทำยังไงนะเดี๋ยวผม นี่นะครับเราพิมพ์ว่า MetaMask นะครับเจ้าตัวกระเป๋านะครับแล้วก็เรากดเข้าไปเลยฮะ เสร็จแล้วเราสามารถกดโหลด MetaMask ได้เลยครับกดโหลดมาแล้วมันจะอยู่ข้างบนขวาบนเห็นไหมทุกคนจะอยู่ตรงนี้นะ จะอยู่ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการโหลดเจ้าตัว MetaMask ไว้ที่ตัวเรานะครับนี่ หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ครับเขาจะมีเชนของเขาโอเคนะ เดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะทุกคน ผมว่าผม แนะนำวิธีการสมัคร MetaMask กันดีกว่านะทุกคน โอเค เรามาดูวิธีการสมัครนะ กดเข้าไปติดตั้ง MetaMask นะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ นี่เรียบร้อยนะครับ กดเพิ่มลงในโชมครับ <coughs> จะได้จบในคลิปเดียวเลยเนาะ เราก็จะรอเจ้า MetaMask โหลดเข้ามาตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เจ้าตัว <coughs> กระเป๋า MetaMask ก็เข้ามาแล้วนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ กด I agree นะครับ แล้วก็ Create New Wallet นะ กดติ๊กนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เราตั้งเป็น Password นะครับ Password อะไรก็ได้นะฮะ ที่เราจำได้นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ กดอันขวานะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ Radial Secret Recovery Phrase นะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะ ผมจะให้ทุกคนเห็นกันเลยนะ ทีนี้ครับ ให้เราจำคำพวกนี้นะครับ หรือเราจะ ครอปแล้วก็เซฟไปก็ได้ครับ เนี่ยเราจำไว้นะ เสร็จกด next ครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีเลขของคำเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ นี่ผม ได้ครอปไปแล้วนะ ก็จะเป็น 4 8 แล้วก็ 3 นะครับ คำที่ขาดหายไปนะทุกคน 4 คือ Universe นะครับ Universe แล้วก็ 8 8 นี่ Hair นะครับ แล้วก็ 3 VAST นะฮะ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะทุกคน ผมให้เห็นไปเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็จะสมัคร MetaMask เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนตรงข้างบนจะเป็นเลขกระเป๋าของเรานะครับ นี่นะครับ เจ้าตัว MetaMask นะครับ เรียบร้อยนะ ทีนี้วิธีการสมัครเจ้าตัว MTT ด้วย MetaMask นะครับผม กด Continue MetaMask เลยครับ ทำไมขึ้นมาหน้านี้วะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค เข้าแล้ว กด Continue ครับ เสร็จแล้วเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรากด Next แล้วก็ Confirm ครับ วิธีนี้น่าจะง่ายสุดแล้วทุกคนอ่ะ ทีนี้ให้เราตั้งชื่อนะครับว่า ID เราจะเป็นชื่ออะไรนะครับ ผมตั้งเป็นบ่าว CH แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วกดติ๊ก2อันครับ ติ๊กติ๊กกด next ครับ โอเค พอได้มาเสร็จเราก็เปลี่ยนรูปครับ เลือกเพศครับ โอเค ผมเลือก เสร็จปุ๊บอ่ะทีนี้ เขาก็จะเข้ามาหน้าเริ่มต้นของเจ้าตัว MTT Sport นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับผม ขั้นตอนถัดไปให้ทุกคน Identity Verification นะครับ อันดับแรกก็คือนี่ Verify เจ้าตัวสีบูก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดบานครับ นี่เรากด Confirm ครับ นี่เสร็จทีนี้เราก็ล็อกอินผ่านเจ้าตัว X ได้เลยนะครับทำตามผมนะ พอกดเสร็จเรียบร้อยนะครับปุ๊บเสร็จแล้วมาที่ตรง Verify Go นะครับVerify Go นะทุกคน ทีเนี้ยเขาจะมีให้เราเลือกระหว่างเราสแกนหน้านะครับ ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนนะครับ สแกนหน้านะ ระหว่างเจ้าตัว Bio Verification คือตัวนี้ก็คือ Verify ผ่านกล้องของ คอมพิวเตอร์ ส่วนตัว ซ้ายนะครับเป็น Verify Phone Camera ก็คือผ่านกล้องของโทรศัพท์ เราเอาโทรศัพท์มา สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือใครสมัครผ่านโทรศัพท์ก็น่าจะง่ายหน่อยนะทุกคนโอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการสมัคร และการ Verify ของเจ้าตัว MTT Sport Poker การแข่งขัน poker ออนไลน์นะครับก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้วิธีการ ที่เราจะเริ่มเล่นเจ้า poker ออนไลน์ตัวนี้ทำยังไงครับ กดที่ ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยอ้ออีกเรื่องหนึ่งเราสามารถเลือกภาษาได้นะครับ ทุกคนภาษาอยู่ตรงนี้นะครับ ขวาบนเห็นไหมครับ ทุกคน ขวาบนเสร็จแล้วเลือกไปเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้นะ ทีนี้หน้าเราก็จะกลายเป็นภาษาไทยแล้วครับผมอ่ะโอเค ส่วน มันจะมีการแข่งขันก็คือมีรายสัปดาห์ แล้วก็เป็นการแข่งขันรายวันนะครับ ตัวนี้มันเป็นโปรโมชั่นของเจ้าตัวเว็บนี้นะครับ โปรโมชั่น Weekly Tournament นะครับ แจก 1 BTC 200,000 MTT นะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Day 3 แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันสำหรับสายฟรีทุกคนนะครับ เห็นไหมซื้อเข้าก็คือฟรีเห็นไหมทุกคน ของสายฟรีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หน้านี้นะครับ วิธีการเล่นเราก็แค่กดคลิกมาปุ๊บ แล้วก็ กดเข้าร่วมทันที เราต้องกดสมัครก่อนนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับ ต้องกดสมัครก่อน แล้วเขาก็จะมีพอกดสมัครเสร็จปุ๊บของที่เราสมัครเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสมัครให้ดูสักอันได้ไหม อ๋อ มันยังล็อกอยู่เพราะ ID นี้ยังไม่มียังไม่ได้ทำเจ้าตัว Verify นะทุกคนอ่ะก็จะประมาณนี้นะ เวลาเรากดสมัครเสร็จเขาก็จะไปขึ้นที่การแข่งขันของฉันตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของสายฟรีนะครับผม ส่วนอันล่างรายวันอันล่างนะครับ จะเป็นในส่วนของคนที่มีเจ้าเหรียญ MTT ในการสมัคร เราสามารถสมัครโดยใช้เหรียญ MTT เข้าไปสมัคร และอันล่างนี่รางวัลมันจะเยอะขึ้นนะครับเราดูรางวัลได้จากการเข้ามากด เข้ามาดูนะครับแล้วก็กดที่รางวัลเห็นไหมทุกคนที่ 1 จะอยู่ที่ 243 เหรียญ MTT ตอนนี้เหรียญ MTT อยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะครับทุกคนประมาณนั้นนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการสมัครเจ้าตัวหน้าเว็บโป๊กเกอร์การแข่งขันโป๊กเกอร์ออนไลน์ของ MTT Sport นะครับผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ แต่ถ้าใครอยากลองอยากเล่น ก็สามารถที่จะเข้ามาดูเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมทำวิธีสมัครให้คร่าวๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งก์สมัครไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงก็วันนี้ขอจบคลิปสมัครเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะมาทำคลิปลงให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ